สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ กำลังรับชมวิดีโอนี้อยู่นะฮะ
วันที่ใจเราหมดแรงอยากจะแพ้ไป กับสิ่งที่รุมเรารู้สึกว่าตัวเองต้องแพ้พ่ายมองดูหนทางฟ้าในวันนี้ไม่สดใส จะทำยังไงดี เปรียบวันเวลาก็เหมือนดังสายน้ำไม่ไหลกลับ มีความผิดหวัง
วันนี้ก็ เดินทางกันนิดนึง วันนี้จะเดินป่านะฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวตอนนี้ ขณะนี้เวลา 7 โมง 7 โมงเช้า ต้องรีบเดินทางไปในเมืองนะฮะทำเวลานิดนึง ตอนนี้เราก็อยู่ที่เซ็นทรัลนะฮะ นัดหมายด้วยแล้วนะ แพลตฟอร์มที่ 25 นะครับผม เดี๋ยวลงไปข้างล่างกันเลย นะฮะ ไปเลย เนี่ย 24 25 แพลตฟอร์มที่ 25 นะครับ ตามที่ได้นัดหมายกับพี่โอมเอาไว้ ก็ใกล้ได้เวลาแล้วเดี๋ยวลง มารอที่แพลตฟอร์มเลยดีกว่านะฮะ ตารางการเดินรถนะสถานีต่างๆนะมี ละเอียดยิบเลยสถานี นี่เราอยู่ที่นี่ฮะเซ็นทรัลนะเดี๋ยวเราจะไปเส้นนี้นะฮะ เราจะไปเส้นนี้นี่มาลงที่ออกฟอร์ดเส้นนี้ ลงที่ออกฟอร์ดนะครับเราก็เดินย้อนเลาะตามชายฝั่งนี้ขึ้นมาถึงนี่แล้วก็ข้ามเรือมาฝั่งนี้แล้วมาขึ้นอันนี้กลับมาที่เซ็นทรัลนะ Welcome to Central นะฮะ ละเอียดยิบเลยนะ ตอนนี้ยังไม่ได้เวลานะเพราะว่า พี่โอมยังไม่มา ก็นั่งรอไว้ก่อน ตอนนี้ก็เหลืออีก 3 นาทีนะครับ ที่เซ็นทรัลนี่มาแล้วฮะ ผมเข้าแต่ วันนี้จาก 3 คนก็เหลือเป็น 2 คนนะเพราะว่า เทไปแล้วนะ 1 คนไม่มา ขณะนี้เวลา 8:11 นาทีนะ นี่นะเวลา 2 นาทีฮะ ข้างล่างบน
ล่าง
ฮะ เรียบร้อยฮะ เซ็นทรัลนะฮะ1 ชั่วโมงหลังจากนี้ครับผมนอนยาวๆ เป็นไงบ้างครับ
ดูแผนที่อยู่เนี่ย
นะฮะ next stop นะครับสถานีถัดไปก็ถึงเป้าหมายปลายทางนะครับของเราที่ ลองดู สองข้างทางเต็มไปด้วยป่านะ ครับ วัดซันวัดซัน
บอกว่าเฮ้ยมึงชี้ไปทางไหนวะบัก
มาถึงแล้วฮะออกฟอร์ด
เดี๋ยวก่อน
สถานีที่
อากาศมันโคตรเย็นอ่ะ
อยู่กลางป่านะฮะ รถไฟ ไหลแล้ว
เอาอะ
คุณ ไม่เตรียมพร้อมเลย นะฮะโอ้โห1 ชั่วโมงพอดีเป๊ะ
เดินข้ามฝั่งฝั่งนู้นไป
โอ้ลงไป Thank you thank you ไหนข้าวฝั่ง
เฮ้ย อ๋อมันมีทางเดินไปอย่างนี้เลยเว้ย
มา
เฮ้ยโหดว่ะ บัง ได้วะ สุดอะ
สัญญาณ ไม่มีนะตอนนี้ ไม่มีสัญญาณ คอแห้งเลยอากาศเย็น ทางชันมากครับ ขณะนี้เวลา9 โมงนะครับ20 นาที 1 ชั่วโมงพอดีนะฮะที่รถไฟมา รับตลอดทาง ดูทางสวยงามมาก เป็นไงบ้างครับ
เหนื่อยเนี่ย
ครับ
ดูทาง
วันนี้สรุปมากันแค่เพียง2
มา
คนนะฮะ เพราะว่าอีกคนหนึ่ง เทไปแล้วนะ
เทนะ
ใช่
นี่อุทยาน
เป็น Royal National Park นะฮะ เดินมาเจอถนนนะฮะ เดินลัดเลาะไปตามรอบๆด้านล่างนั้นเป็นทะเลตอนนี้เราเดินขึ้นมาจาก station นะออฟฟอร์ดนะฮะได้ยินเสียงไหมฮะคลื่น ชุ่มฉ่ำเลยบอกได้เลย เราจะเดินเลียบถนนไปนะ เพื่อที่จะลงไปด้านล่างแล้วก็เดินลัดเลาะขึ้นไป สวัสดีทุกคนที่กำลังรับชมนะฮะวิดีโอนี้อยู่ด้วยนะเข้ามาดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับตอนนี้ อุณหภูมิน่าจะประมาณ15 องศานะวันนี้ระวังนะ ด้านล่างนะครับจะเป็นบ้านคนนะอยู่ริมชายฝั่งเลยสวยมาก สวยงามมาก โอ้โหตรงนี้ก็จะเห็นอีก ทีหนึ่ง สวยงามครับสวยงาม ไม่รู้ว่าใน GoPro นี่มองเห็นบ้านคนหรือเปล่า นั่นนะบ้านคน เล็ก เมื่อวานฝนตกทั้งวันเลยอากาศก็ดีนิดนึง ชุ่มฉ่ำ
เชื่อสวยไม่หายเลยบัง เรายังไม่ได้เดินกันไปไหนเลยนะครับเนี่ย แวะตอนนี้ก็10 นาทีแล้วไม่รู้จะไปทันหรือเปล่า
นี่ฮะ อันนี้ นี่ใช่ทางนี้โรโยนี่ แผนนี้ นี่คือแผนที่นะฮะ ทางเดิน
นี่เราอยู่ตรงไหน
ออฟฟอร์ด อะไรอ่านว่าอะไร
Oxford Lookout
ใช้ได้อยู่มา 3-4 ปีนี่
เราอยู่ไหนนี่เราอยู่นี่ เดินลงไปตรงนี้
ใช่ก็เราอยู่ตรงนี้ไง
แล้วก็เลาะมานั่งเรือตรงนี้
ใช่ เราจะเดินนะครับลัดเลาะชายฝั่งนะครับ นี่ จนมาถึงนี่เลยนะ ระยะทางก็30 กิโลนะฮะ เดินตามที่แนวที่เขา มีให้ดีกว่านะอย่าออกไปด้านนอกแนวรั้วเลยนะฮะอันตราย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเที่ยงเนี่ยเราค่อยแวะพักกินข้าวดีกว่า
ผมยังไม่กินข้าวเช้าเนี่ย
ก็เนี่ยเดินกินไปเลย ดูว่า สำหรับคนที่ชอบธรรมชาตินะผมแนะนำให้มา
ตกลงไปนี้ไม่ต้องเสี่ยง
โอ้โห ทางเดินนี่ดีมาก เดินสบาย
ไปได้เรื่อยๆ โอ้โหทางกับ Jurassic World บัง
วันนี้ก็ดีใจนะที่ได้มาเพราะว่าเดี๋ยวพี่โอมจะกลับไทยแล้วนี่เลยมาเป็นเพื่อนพี่โอมนะ มาขึ้น ตามมาเลยฮะ
โอ้ โหสวยว่ะตัวนี้แบบมันสะท้อนแสงนี้เว้ย นี่ถ้าผมลื่นนี่รับผิดชอบผมด้วยนะเนี่ย
สวัสดีครับผม Navigator
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อันนี้ ANN_TWO_DM โหเอาซะหล่อเลยเอาซะเป็นพี่ติ๊กเลยแหม
มาเจอทางกว้างนะฮะ เหมือนทางรอยรถยนต์เข้ามา เข้ามาดูแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมในป่าอย่างนี้มีคลื่นมีสัญญาณโทรศัพท์นะครับผม เดี๋ยวไปนั่งกินข้าวริมหาด
จะลงไปยังไงแค่นั้นแหละแต่มันน่าจะมีทางลงไปอยู่
รอยรถเข้ามาได้นี่ว่าต้นไม้นะครับหลังจากที่โดนไฟป่าไปนะกลับมาเขียวชอุ่มก็มีบางต้นฮะที่ยืนต้นตายบางต้นก็ยังทิ้งร่องรอยเอาไว้อยู่ฮะ ผ่านไป1กิโลแรกนะครับผมเหลือ29กิโลฮะ
ถ้าเราหลงเราก็เดินตามแมป
สรุปเอกภูเฮลครับผมเข้าไม่ได้เพราะว่าเขาทำทางนะครับทางลงไป จะไปได้ก็ต้องย้อนกลับไปนะฮะซึ่ง เราเดินมาเกือบ10กิโลแล้วนะจะเดินย้อนกลับไปอีกไม่ใช่นะ ที่เห็นต้นไม้ดำๆนี่คือรอยไฟไหม้นะฮะ ไฟไหม้ป่า ตอนนี้คือเราพยายามจะหามันจะมีทางเลียบชายฝั่งก็คือเราพยายามหาทางลงไปนะครับเพราะว่าตอนแรกไม่รู้ทางลงไปอันแรกเราไม่รู้ก็เลยไม่ได้ลงไปก็เลยตัดสินใจเดินตรงมากะว่าจะมาเข้าตรงนี้สุดท้ายเข้าไม่ได้นะฮะเพราะว่าทางเขาทำทางใหม่เขาปิดหมดเลยก็เลยตัดสินใจเราต้องยกเลิกไปโดยปริยายนะฮะก็เลยต้องมาทางนี้เพื่อที่จะไปเข้าด้านหน้าจะมีทางเข้าอีกทางหนึ่งนะฮะ สวยงามมากเลยต้นไม้ ลองไปดูท้องฟ้า โอ้ย หน้าผาครับ
ผ่านพายุลูกเก่าแต่ใจ เริ่มใหม
ANN_TWO_DM
่ ฟ้า ใหม่ สวยงามและดีที่สุดแล้ว